บ่อยครั้งที่หน่วยงานไอทีภาครัฐ ต้องการใช้ระบบคลาวด์เพื่อนำมาใช้งานแต่ไม่ได้ตั้งงบไว้ บ่อยครั้งที่จัดซื้อระบบคลาวด์มาแต่มีราคาสูง implement ยาก และไม่ได้มาตรฐานสากล บ่อยครั้งที่อยากจะปรับเพิ่มลดทรัพยากรของระบบคลาวด์แต่ก็พบกับความยุ่งยากและใช้เวลานาน บ่อยครั้งที่ต้องปวดหัวกับการดูแลระบบไอทีพบแต่ปัญหาเดิมๆ วนซ้ำมาซ้ำไป ปัญหาชวนปวดหัวทั้งหลายที่หน่วยงานไอทีภาครัฐต้องเผชิญอยู่จะหมดไป เมื่อกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และบริษัท กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน จัดทำ Gov Cloud ระบบคลาวด์กลางภาครัฐ หรือ GDCC ที่ย่อมาจาก Government Data Center and Cloud Service ขึ้นมา Gov Cloud ระบบคลาวด์กลางภาครัฐ หรือ GDCC คือบริการ Cloud Computing ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์การทำงานของหน่วยงานไอทีภาครัฐ เป็นคลาวด์ในรูปแบบ IaaS หรือ Infrastructure as a Service มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาให้เกิดการรวมศูนย์การให้บริการ Virtual Machine ที่ได้มาตรฐานสากล มีความปลอดภัยสูง มีเสถียรภาพสูง พร้อมลดค่าใช้จ่ายให้กับหน่วยงานภาครัฐ นับจากนี้เมื่อหน่วยงานภาครัฐต้องการใช้คลาวด์ต้อง Gov Cloud นับจากนี้หลังบ้านของทุกระบบไอทีภาครัฐจะอยู่บน Gov Cloud นับจากนี้พวกเราจะเดินหน้าก้าวสู่การทำงานยุคดิจิทัลได้อย่างมั่นใจ มั่นใจใน Gov Cloud นับจากนี้ Gov Cloud จะเข้ามาเสริมศักยภาพการแข่งขันของประเทศ ทุกหน่วยงานจะต้องร่วมกันขับเคลื่อนการทำงานให้เป็นแบบดิจิทัล และประชาชนทุกคนคือกำลังหลักในการขับเคลื่อนการพัฒนา Gov Cloud ระบบคลาวด์กลางภาครัฐ เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติ GDCC The Future of Digital Government.